รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พลพรรคนักปรุง homecooked แน่นอนสิครับว่าอร่อย
จะมื้อพิเศษ มื้อเร่งด่วน มื้อไหนๆก็ได้ทั้งนั้น ปรับให้เหมาะกับตัวเรา รสของใครรสของมัน มีความสุขกว่าเยอะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ
ลงมือเองที่บ้านของเรานี่แหละครับ รับรองครับว่าตอบได้ทุกโจทย์ มาเข้าครัวทำอาหารอร่อยๆด้วยกันเถอะครับ สวัสดีครับ และนี่คือพลพรรคนักปรุง homecooked ครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked
วันนี้พลจะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์มากคุณค่านะครับ มาอบแต่ไม่ได้อบเฉยๆครับ เราจะเคลือบด้วยรสชาติของกะทิ ต้องบอกว่าทำไม่ยากครับ โดยรวมใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็มี snack อร่อยๆไว้รับประทานแล้วครับ ข้อดีของกะทิผงนะครับ ก็คือ ซองเขาบางๆแบบนี้ครับ จัดเก็บง่ายครับ บางทีถ้าเกิดสมมติครัวเราเล็กๆ ก็ต้องเรียกว่าเป็นทางเลือกของการใช้กะทินะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับหนึ่งซองถ้าเราต้องการจะใช้เป็นกะทิที่เอามาทำกับแกงนะครับ เราก็ละลายกับน้ำ สองร้อยซีซี ก็ได้กะทิแล้วครับ แต่วันนี้ครับเมนูที่เราจะทำต้องบอกว่าเราอยากได้รสชาติที่เข้มข้นของกะทิ แต่เราไม่ต้องการให้มีน้ำนะครับ ดังนั้นกะทิผงจึงเป็นตัวเลือกที่ perfect เลยครับ โดยเฉพาะกะทิผงของชาวเกาะนะครับ รสชาติของเขาเนี่ยเข้มข้นแล้วก็ทำจากกะทิแท้ๆครับ เราจะใช้ทั้งหมด สามสิบ กรัมหรือครึ่งซองนะครับ ดังนั้นพลจะชั่งออกมาก่อนครับส่วนประกอบของกะทินะครับ เราจะปรุงรสเล็กน้อยด้วยเกลือ น้ำตาล ผสมให้เข้ากันนะครับ ส่วนของรสชาติทั้งหมดเนี่ยครับ หมดแล้วครับ มีแค่สามอย่างเอง หลังจากนี้นะครับ เราจะผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็จะใส่ไข่ขาวลงไป ตีให้เข้ากันดี ก่อนนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปคลุกครับ ไข่แดงเราก็สามารถเก็บไว้ทำเมนูอื่นได้ครับ ตีส่วนผสมให้เข้ากันครับ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไป คลุกเคล้าให้เคลือบถั่วดีครับ เพิ่มเนื้อสัมผัสด้วยมะพร้าวอบแห้งครับ คลุกเคล้าให้เคลือบถั่วของเราดีครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตักลงบนถาดครับ พยายามให้กระจายกระจายกันนะครับ เราจะอบสองไฟนะครับ อบครั้งแรกใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สิบห้า นาทีครับ สิบห้า นาทีผ่านไปนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเราเอาถั่วออกจากเตาอบนะครับเขี่ยให้ถั่วหลุดออกจากกันครับผม เขี่ยให้หลุดออกจากกันนะครับลดอุณหภูมิเตาอบมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สีก็จะเข้มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับรอบที่สองนะครับที่เราลดไฟลงมาหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับเราจะอบเขาต่ออีกสิบสองนาทีนะครับหลังจากออกจากเตาอบนะครับแนะนำว่าพักให้เย็นก่อนรับประทานครับถ้าต้องการเก็บนะครับเก็บในขวดโหลที่ไม่โดนอากาศนะครับสองสัปดาห์สบายๆเลยครับ ต้องบอกว่ารสชาติหวานมันแล้วก็เค็มอ่อนๆนะครับทานเพลินมากทีเดียวครับทำเสร็จแล้วเนี่ยเก็บไว้รับประทานเล็กน้อยที่เหลือเนี่ยเราสามารถมอบเป็นของขวัญให้คนอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ ลองทำกันดูครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
คนญี่ปุ่นนะครับหลังจากเลิกงานเนี่ยก็จะชอบไปนั่งดื่มสังสรรค์กันนะครับหนึ่งในเมนูที่มักจะเสิร์ฟในร้านที่ขายเครื่องดื่มนะครับก็คือยากิโทริครับหรือไก่ย่างเสียบไม้นั่นเองนะครับและสำหรับเด็กๆนะครับเมนูนี้ก็พิเศษเช่นเดียวกันเพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่เขาเสิร์ฟอาหารมาในลักษณะเสียบไม้ย่างนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าเป็นเมนูที่รับประทานในโอกาสพิเศษวันนี้เราจะทำ Yakitori กันครับ หัวใจความอร่อยนะครับของ Yakitori เนี่ยนะครับนอกจากเนื้อไก่ที่สดนะครับมีคุณภาพแล้วก็อยู่ที่ตัวซอสเทริยากิด้วยครับซอสเทริยากิสูตรนี้ง่ายๆครับเราใช้ส่วนประกอบหลักของอาหารญี่ปุ่นเนี่ยสองอย่างนั่นก็คือโชยุและมิรินนะครับโชยุของคิโคแมนนะครับเป็นเครื่องปรุงที่พลต้องบอกไว้เลยว่าอยากให้มีติดครัวไว้ทุกบ้านนอกจากทำอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเราทำอาหารจีนอาหารไทยประยุกต์ใช้ได้ทุกเมนูครับโชยุนะครับเป็นซอสถั่วเหลืองที่มีรสทั้งห้ารสนั่นก็คือเปรี้ยวหวานเค็มขมรวมถึงอูมามินะครับสีของเขานะครับก็มาจากการหมักที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะใช้มิรินครับมิรินก็เป็นสาเกหวานนะครับช่วยทำให้ตัวซอสเนี่ยเงาแล้วก็ยังเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นหอมให้กับตัวซอสของเราด้วยนะครับสูตรนี้ง่ายๆครับผมเราใช้น้ำตาลทรายนะครับสองช้อนโต๊ะใส่ลงในหม้อเลยโชยุนะครับห้าสิบมิลลิลิตรตวงเลยครับ และมิริน ห้าสิบ มิลลิลิตร เช่นเดียวกันครับ มิรินก็เป็นสาเกหวานนะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับ หลายๆคนก็คิดว่า เอ๊ะ มันมีแอลกอฮอล์ เด็กจะทานได้หรือเปล่า เมื่อโดนความร้อนนะครับ แอลกอฮอล์ก็จะระเหยไปครับ ตั้งไฟครับผม หลังจากที่น้ำตาลทรายละลายนะครับ แล้วเริ่มเดือด เราจะลดไฟเป็นไฟอ่อนๆนะครับ เคี่ยวเป็นเวลา สิบ นาทีครับ หลังจากที่เดือดแล้วนะครับ เราจะลดไฟลงต่ำครับ ให้ซอสของเรานะครับ ไม่เดือดพล่านนะครับ เคี่ยวเป็นเวลา สิบ นาทีครับ ในระหว่างนี้เราจะมาเตรียมส่วนของเอ่อไก่ย่างเสียบไม้ของเรานะครับ ในการย่างนะครับ เราสามารถย่างบนเตาไฟ หรือเราย่างบนกระทะก็ได้ ถ้าย่างบนกระทะนะครับ ไม้ที่เราใช้เนี่ยเราใช้ได้เลยทันที แต่ถ้าเราย่างบนเตาไฟนะครับ มันจะมีสิทธิ์ที่ว่าไม้ของเราเนี่ยจะแห้งแล้วก็หักออก ดังนั้นถ้าเราต้องการย่างบนเตาไฟนะครับ เราต้องนำไม้ที่เราจะใช้ย่างเนี่ยครับ ไปแช่ในน้ำก่อน อย่างต่ำก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้พลแช่มาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราใช้เป็นสะโพกไก่นะครับ เราอยากจะใช้เป็นส่วนอื่นก็ได้ หรือบางคนอยากจะมีเครื่องในด้วยก็ได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราจะเสียบสลับกับต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ หลายคนจะใช้เป็นหอมใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เลือกผักที่เราชอบได้เลย หรือเราอยากจะประยุกต์เปลี่ยนมาใช้เป็นพริกหวานก็ได้เช่นเดียวกันครับ เราจะหั่นนะครับ ต้นหอมนะครับเป็นท่อนๆครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาเสียบไม้ครับผมใช้เป็นสะโพกไก่ติดหนังนะครับ เราเสียบสลับกับต้นหอมครับ เรียบร้อยแล้วครับ สูตรนี้ก็ได้ทั้งหมด หก ไม้ด้วยกันนะครับ ซอสของเรานะครับ เราใช้ไฟไม่แรงมากไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ สิบ นาที เหนียวขึ้นแล้วกำลังพอดีเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราปิดไฟแล้วเขาเย็นลงเนี่ย เขาจะข้นขึ้นอีก step หนึ่งนะครับ เอาซอสออกมาพักได้เลยครับ ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะโรยเกลือพริกไทยบางๆนะครับ บนชิ้นไก่ของเรา แล้วก็นำไปย่างกันเลยครับเนื่องจากว่าไก่ของเราชิ้นหนานะครับ ใช้เวลาในการย่างนิดหนึ่งนะครับ อย่าใช้ไฟแรงครับผม พลใช้ไฟอ่อนๆ ประมาณ สิบสอง นาทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ ก่อนเสิร์ฟตอนนี้ซอสของเราเย็นลงแล้วนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองดูซอสนิดนึง ความเงาของซอสตัวนี้นะครับ มาจากส่วนประกอบของมิรินครับ ถ้าเราใช้แต่น้ำตาลกับโชยุ ซอสเราจะไม่เงา และรสชาติก็จะไม่มีมิตินะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวพลจะเอาออกจากความร้อนเลยครับ เมนูนี้นะครับไม่ว่าจะทานเวลาไหนก็อร่อยครับหรือในวันหยุดถ้าเราอยากจะมีปาร์ตี้เล็กๆในสวนที่บ้านของเราก็แนะนำเลยครับรับรองครับถูกใจทุกคนในครอบครัวอย่างแน่นอนลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
เมนูประเภทแรปนะครับก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ประเภท มื้อที่เร่งด่วนนะครับเพราะว่าทำได้ง่ายใช้เวลาทำไม่นานนะครับสามารถทานด้วยมือข้างเดียวได้นะครับเรียกว่า on the go ได้เลยไม่ว่าจะกำลังอยู่บนรถนะครับหรือว่ากำลังเดินเข้าออฟฟิศ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะนำเอกลักษณ์ของ Grilled Cheese Sandwich เนี่ยเข้ามาผสมผสานด้วยทำให้ได้มื้อที่อิ่มและอร่อยง่ายๆด้วยซอสเพสโต้สำเร็จรูปจาก Agnesi ครับผมจะมาทำแซลมอนก่อนนะครับก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับจากนั้นเราจะมาปรุงนะครับรสชาติของแซลมอนโดยเกลือแล้วก็พริกไทยครับเล็กน้อยครับ อ่าตอนนี้กระทะแล้วก็น้ำมันของเราร้อนดีแล้ว ผมก็จะเอาแซลมอนของเราลงไปเซียเลยนะครับก็เอาด้านหนังลงครับเวลาลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยครับมันจะหดตัวนะครับให้เราเอามือกดไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ครับพอหนังเราเริ่มอยู่ตัวนะครับไม่งอแล้วนะครับผมก็จะเบาไฟลงมาเป็นไฟกลางนะครับเราจะเซียเน้นที่ด้านหนังไปก่อนนะครับ โอเคครับเราก็คอยดูนะครับถ้าหนังของเรานะครับกรอบดีแล้วผมก็จะทำการพลิกด้านแซลมอนนะครับ สำหรับระดับความสุกนะครับก็เลือกเอาตามที่เราชอบนะครับชอบสุกมากสุกน้อยเนี่ยก็ทำตามได้เลย ครับเมื่อได้ความสุกตามที่เราต้องการนะครับผมก็จะคีบแซลมอนของเราขึ้นมาพักเอาไว้บนถาดนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวความร้อนนะครับจากการเซียนะครับมันจะค่อยๆทำให้เนื้อด้านในนั้นสุกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับต่อมาครับตัวที่ให้รสชาติหลักของเมนูของเราวันนี้นะครับก็คือตัวนี้เลยครับ Agnesi Pesto alla Genovese ครับตัวนี้ก็จะเป็นซอสเพสโต้เรียกว่าเป็นมาตรฐานก็ได้นะครับจะเป็นสีเขียวครับทำจากโหระพาอิตาเลียนนะครับตัวนี้เนี่ยของ Agnesi เขาจะมีทั้งหมดสามรสด้วยกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับ Pesto Rosso นะครับตัวนี้เนี่ยสีแดงนะครับมาจากมะเขือเทศนั่นเองนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นออกสีส้มๆนะครับก็คือ Pesto alla Siciliana นะครับตัวนี้จะทำจากพริกหวานนะครับทั้งสามตัวเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายครับแค่เราตักออกมาคลุกกับเส้นพาสต้าร้อนๆนะครับก็พร้อมทานได้ทันทีแต่อย่างวันนี้เนี่ยเราจะมาดัดแปลงนะครับเอามาใช้เป็นตัวซอสแทนครับผมมีมะเขือเทศนะครับแล้วก็หอมแขกที่ซอยไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาผสมกันส่วนผสมของ Pesto alla Genovese เนี่ยครับนะครับมาจากในอิตาลีทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้เราจะทำสองเสิร์ฟนะครับ ก็ใช้ประมาณ สี่ ช้อนนะครับ แบบนี้หอมแขกของเรานะครับ ลงไปผสมนะครับ คลุกให้เข้ากัน เราจะได้ทั้งความหอมความมันนะครับ นะครับ เราก็จะใช้แป้งตอร์ติญ่านะครับ มาจะทำการโรยชีสไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นชีสอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเน้นเป็นพวก melting cheese นะครับ ว่าจะเป็นมอสซาเรลล่านะครับ หรือว่าอย่างวันนี้ก็คือใช้เชดดาร์ชีสครับ ได้เหมือนกัน จะโรยให้เป็น layer บางๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าตัวซอส Agnesi Pesto alla Genovese นะครับ รสชาติเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเราใส่ขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดเอฟเฟกต์แบบว่าชีสยืดๆเท่านั้นเองนะครับ จากนั้นเราก็จะรองนะครับด้วยกะหล่ำปลีนะครับ อันนี้ผมหั่นเป็นฝอยๆไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัวแซลมอนนะครับใส่ลงมา แล้วก็ตามด้วยเพสโต้ที่เมื่อกี้เราทำไว้นี้นะครับ นะครับ เราก็จะทำการห่อนะครับ นี่ก็ปิดหัวท้ายก่อนนะครับ ปิดหัวปิดท้ายเสร็จนะครับ แล้วเราก็ม้วนนะครับ นี้ถ้าบางคนทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันห่อลำบากนะครับ เราสามารถใช้เป็นไม้จิ้มฟันนะครับ หรือว่าไม้อะไรก็ได้นะครับ แบบนี้กลัดเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ตรงไปก่อน อ่าเท่านี้เองครับ อพอเราเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเอา แรปของเรานะครับ ไปเซียนะครับ บนกระทะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัวแป้งนะครับ มันอุ่นร้อนแล้วก็ชีสด้านในนะครับ เยิ้มๆครับ แรปที่เราเพิ่งเซียเสร็จนี้นะครับ จะได้เป็นแบบผิวกรอบๆครับ สำหรับคนที่ชอบกินแบบผิวนุ่มๆนะครับ ก็วิธีแก้ง่ายๆครับ เอาแรปที่ได้นะครับห่อไว้ในกระดาษฟอยล์นะครับ ประมาณสักห้านาที พอแกะมากินเนี่ยก็จะนุ่มตามที่เราชอบเลยครับ เอาละครับ พอ ตัวแรปของเรานะครับ สีสวยๆร้อนดีแล้วนะครับ ผมก็เอาขึ้นมาเลยนะครับ เสิร์ฟนะครับ ก็แค่ผ่าครึ่งครับ จะผ่าตรงๆ หรือจะหั่นเฉียงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เสิร์ฟกับซอสเพสโต้นะครับ เอาไว้ dip เพิ่มได้ ตักราดเพิ่มได้ครับ เท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้ว เมนูประเภทนี้ครับ เราสามารถเอาวัตถุดิบข้างในนะครับ มาสลับสับเปลี่ยนได้ตามใจชอบครับ ทำให้สามารถทำกินได้ทุกวันนะครับ ตลอดสัปดาห์โดยไม่ซ้ำกันสักวันครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
เอาใจติ่งเกาหลีนะครับเราจะมาทำของว่างง่ายๆนะครับที่มีรสชาติที่โดดเด่นของกิมจิครับเมนูนี้แรปกิมจิอบชีสครับส่วนประกอบของเมนูนี้นะครับมีเพียงแค่สี่อย่างเท่านั้นได้แก่ผักกาดขาวนะครับซึ่งเราจะเอาไปต้มในน้ำก่อนให้เขานุ่มหลังจากนั้นเนี่ยก็เอามาช็อกในน้ำเย็นนะครับแล้วก็ซับน้ำให้แห้งอีกทีหนึ่งอย่างที่สองก็ได้แก่เบคอนรมควันครับอย่างที่สามกิมจิครับเชื่อเลยว่าทุกบ้านมีติดตู้เย็นอย่างแน่นอนครับและอย่างสุดท้ายทุกคนชอบปฏิเสธไม่ได้นั่นก็คือชีสมอสซาเรลล่าครับมาเริ่มทำกันเลยครับเราใช้ผักกาดขาวทั้งใบนะครับใส่ลงในน้ำครับ นำลงไปต้มนะครับให้เขานุ่มดีครับ หลังจากที่นุ่มดีแล้วนะครับนำใส่ในชามน้ำเย็นจัดครับเพื่อหยุดความร้อน นำผักที่เย็นลงแล้วนะครับซับน้ำครับในการซับน้ำนะครับเราสามารถใช้โรลลิ่งพินนะครับกลิ้งนิดหนึ่งครับเพื่อให้ตรงส่วนที่เป็นก้านแข็งๆเนี่ยม้วนแล้วไม่หักครับ เราใช้เบคอนนะครับวางลงไปก่อนครับตามด้วยกิมจิ ม้วนให้เป็นแรปนะครับ เตรียมถาดอบนะครับที่สามารถเข้าเตาอบได้น้ำมันงาครับผม จัดเรียงแรปของเราลงไปครับ พรมด้วยน้ำมันงาเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ โรยหน้าด้วยชีสมอสซาเรลล่าครับ นำเข้าอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสเป็นเวลาสิบนาทีนะครับหรือจนชีสของเราละลายดีครับ ครบสิบนาทีแล้วครับ จะสังเกตนะครับว่าส่วนประกอบในเมนูนี้นะครับ ล้วนเป็นสิ่งที่เรามีติดตู้เย็นอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถขึ้นรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับก็เรียกว่าห่อไว้ให้เสร็จสรรพเลยพอต้องการจะรับประทานเราก็เปิดเตาติ้งของเรานะครับง่ายๆครับแล้วก็โยนเข้าเตาอบใช้เวลาแค่สิบนาทีนอกจากไส้วันนี้นะครับที่เราใช้เราสามารถใส่อย่างอื่นได้ตามใจปรารถนาเลยแต่ใช้เป็นไส้ที่เรียกว่าปรุงสุกมาแล้วนะครับเช่นเราอาจจะเอากิมจิผสมกับทูน่าหรือว่าจะใส่ปูอัดใส่ไส้กรอกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละครับเสิร์ฟร้อนๆครับผม โรยด้วยพริกไทยเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยครับเท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ